คนที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพาหลวงพ่อไปกิจนิมนต์ต่างๆคนที่อยู่กับหลวงพ่อเอายันหลวงพ่อไปให้โรงงานปั๊มเหรียญคนที่ไปรับเหรียญคุยกับโรงงานตลอดรับเหรียญกลับมาให้หลวงพ่อคุณคิดว่าข้อมูลจากคนเหล่านี้กับข้อมูลของเซียนพระเนี่ยอันไหนมันน่าเชื่อถือและชัดเจนกว่ากันอ่ะผมถามว่าข้อมูลจากคนใกล้ชิดหลวงพ่อกับคนขายพระอะไรเชื่อถือมากกว่ากันผมเป็นคนใจเป็นกลางผมไปคุยกับคนรับกับมือหลวงพ่อมากกว่า20คนเล่าเหตุการณ์ในอดีตตอนที่หลวงพ่ออยู่ได้หมดกลับมาฟังไอ้พวกแอดมินกลุ่มที่ตั้งมาขายหลวงพ่อเนี่ยแล้วเกิดไม่ทันหลวงพ่อถามดิมันเคยเห็นหลวงพ่อไหมว่าหลวงพ่อเนี่ยสรีระท่านตอนยังมีชีวิตอยู่หน้าตาเป็นยังไงเขาเรียกรู้ก่อนเกิดไงยังไม่ทันเกิดเลยรู้แล้วผมไม่ให้ค่าไอ้พวกเด็กที่เกิดไม่ทัน ย่อชอบคนซื้อพระนะชอบอย่างเงี้ย วันนี้ก็รื้อพระกับไอ้เจ้าโอไปเรื่อยๆเพื่อนๆคิดว่าเหรียญวัดอนงเนี่ยผมมีกี่เหรียญ แล้วจริงๆผมเป็นคนชอบพระวัดอนงมากนะจริงวัดอนงเนี่ยเป็นวัดสำคัญมากๆวัดอนงวัดกัลยาแล้วก็แชร์พี่ได้ซื้อเหรียญที่สวยที่สุดในประเทศที่15ปีที่แล้วเหรียญนี้ ใช่พี่ได้ซื้อแล้วอันนี้ก็เหรียญหายากเหรียญวัดคอไหเพราะคงมากระพร้อมนี่นะนี่พ่อคงมากระพร้อมอันนี้พ่ออ้อวัดม่วงสิงห์บุรีแต่ท่านเป็นคนราชบุรีนะเป็นคนโพรามเพราะแจ่มมาโชคบวชให้ไปเป็นเจ้าคณะอยู่สิงห์บุรียันหลังเหรียญท่านจึงเป็นยันลาวไงขอมลาวเพราะแจ่มเนี่ยพระธรรมเสนานีแจ่มวัดโชคพระธรรมเสนานีคือเจ้าคณะลาวพุงดำลาวพุงดำก็คือลาวที่สักยันถ้าเกิดว่าเจ้าคณะของลาวพุงขาวพระครูอินทโมลีลาวที่ไม่สักยันครับนะราชบุรีนี่เป็นจังหวัดที่มี8นะ8นิกายจังหวัดเดียวในประเทศอันนี้เหรียญของพ่อแฉ่งปากอ่าวบางกระบูนนี่เนื้อเงินนะครับก็มีความสุขนะเวลารื้อแล้วไม่เคยรู้เลยว่าพระกระจัดกระจายไงพอเวลารื้อมารวมกันไว้ก็มีความสุขดีแล้วก็บางสมัยเนี้ยมันมีความสุขในพระเครื่องได้มากกว่าสมัยก่อนนะคืออะไรรู้ไหมสมัยก่อนเนี่ยเราเจอเหรียญที่เขียนภาษาจีนนะเรางงไหมสมัยนี้มันมี AI แปลภาษาได้เลยสามารถทำให้เรารู้เลยว่าภาษาจีนที่เขียนอยู่ในเหรียญหมายถึงอะไรคือก็จะเห็นภาษาจีนเลยแต่ภาษาขอมเท่านั้นนะที่ยังแปลไม่ได้แต่ภาษาอังกฤษภาษาจีนเนี่ยใน AI สแกนอ่ะมันรู้ได้แล้วนะครับมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในหนังสือในพระที่จะอยู่ในหนังสือพาหลวงพ่อกับวัดมีอะไรบ้างเพราะว่าใกล้จะคลอดแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไปหาเก็บกันอาจารย์ครับสอนดูล็อกเก็ตหน่อยคือเอาง่ายๆนะพระหรือล็อกเก็ตอ่ะมันไม่มีตำหนิหรอกครับมันต้องดูเนื้องานดูเนื้องานให้เหมือนกับล็อกเก็ตคนอ่ะคือดูเนื้องานอ่ะให้เหมือนกับล็อกเก็ตรูปพ่อรูปแม่แค่นั้นเองครับดูลักษณะของแล้วเอาจริงๆเลยไหมแชร์ไอ้ล็อกเก็ตกระเบื้องเนี่ยมันไม่มีใครมาทำเก๊หรอกวาระหลังแล้วคนไม่รู้คือมันเป็นย้อนยุคเป็นมันคือไม่ใช่ทำไปเดียวแชร์อีกปีนึงมีงานสำคัญก็ทำเหมือนเดิมก็คือทำเรื่อยๆเหมือนเหรียญย้อนยุคนี่แหละแต่เวลาไอ้คนเล่นพระถ้าไม่เข้าใจ ประวัติหรือวาระการสร้างไม่ได้เข้าวัดนะเหมือนกับไม่เหมือนก็จะคิดว่าแท้อันหนึ่งเก๊อันหนึ่งซึ่งมันไม่ถูกมันแท้ทั้งคู่ได้แต่มันคนละปีก็เหมือนเหรียญเสมาพ่อเงินกับเหรียญรูปไข่พ่อเงินนะทำไมไม่แท้องค์เก๊องค์อะก็เป็นเสมากับเป็นรูปไข่อะแต่จริงมันแท้ทั้งคู่คือรุ่นแรกกับรุ่นสุดท้ายลักษณะเดียวกัน โอเคอันนี้ก็เป็นเหรียญอยากรู้ต้องไปรอหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดแต่ก็ต้องบอกนะคนก็บอกว่าผมไม่ซื้อพระอันนี้ขโมยเข้ามาหมดเลยแล้วเขียนเหรียญทำหนังสือหนึ่งเล่มอ่ะแชร์รู้ไหมตอนพี่ทำหนังสือคัมภีร์พระเครื่องราชอ่ะใช้ตังค์ประมาณเกือบ20 ล้านต้องซื้อพระมาถ่ายรูปคุณรู้ไหมทำหนังสือหนึ่งเล่มอ่ะคุณต้องเตรียมตังค์ไว้เลย10 กว่าล้านเนี่ยซื้อนะต้องใช้เงินไปง้างมาเหรียญพระครูดำเนี่ยเหรียญเนี้ยก็มีหลายคนที่ไม่รู้ที่แต่เหรียญเนี้ยมีภาพวาดอยู่ที่วัดเลยจากเหรียญน่ะไม่รู้ที่ก็จะไม่แพงแต่พอรู้ที่พร้อมประวัติจะแพงทันทีหนังสือพระหลวงพ่อกลับวัดอะผมบอกเลยนะคุณหาเหรียญในหนังสือได้1เหรียญก่อนเขาอะคุณเอามาขายให้ผมเนี่ยคุณได้ตังค่าหนังสือคืนแล้วผมจะบอกให้นะครับอ่ะ นี่กี่กล่องแล้วเนี่ยแล้วแบบเนี้ยอีกประมาณสักอีก3เท่าอะเฉพาะเหรียญทำหนังสืออ่ะอันนี้ก็หลายเหรียญนะผมเชื่อว่าทุกๆคนก็รอแล้วก็อยากรู้ว่าเป็นเหรียญที่ไหนหนังสือใกล้คลอดเนี่ยผมตื่นเต้นไม่แพ้พวกคุณหรอกนะผมเนี่ยคนทำหนังสือเนี่ยผมใจจดใจจ่อรอยิ่งกว่าพวกคุณอีกผมถามว่าทำไมผมจึงรู้เรื่องพระเวลาคุณถามผมแล้วผมจึงตอบได้ผมไม่ได้จำเขามาเล่านะครับผมไม่มีวันไหนที่ผมไม่ส่องพระเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเวลาผมรู้เนี่ยผมไม่ได้ซื้อเหรียญเดียวนะมีกี่เหรียญผมซื้อหมดนะ ก็มีคำบอกไงว่าสายตรงคืออะไรขายหลวงพ่อบ่อยๆแต่คนที่เขาเก็บศรัทธาแล้วไม่ขายคุณเรียกเขาว่าอะไรคนที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพาหลวงพ่อไปกิจนิมนต์ต่างๆคนที่อยู่กับหลวงพ่อเอายันหลวงพ่อไปให้โรงงานปั๊มเหรียญคนที่ไปรับเหรียญคุยกับโรงงานตลอดรับเหรียญกลับมาให้หลวงพ่อไม่ได้ขายพระกินคุณคิดว่าข้อมูลจากคนเหล่านี้กับข้อมูลของเซียนพระเนี่ยอันไหนมันน่าเชื่อถือและชัดเจนกว่ากันสมัยก่อนมีนักสะสมราชบุรีคนหนึ่งแชร์จะบอกให้เขาเป็นลังใหญ่ที่เวลามีพระระดับแกชอบซื้อพระประเภท100 องค์ 200-300 องค์แกชอบแล้วเวลาเจอพระแบบมาที100 องค์ 200-300 องค์พระทำบุญเนี่ยรู้ป่าวิธีการที่แกจะหาข้อมูลแกทำยังไงแกขับรถไปที่วัดเลยครับแกไม่ได้ถามเซียนนะแกขับรถไปถามมกทายกวัดไปถามชาวบ้านไปถามที่วัดเลยว่าเหรียญรุ่นนี้มีสร้างไหมที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วปัจจุบันเนี่ยพระของแกที่แกเก็บตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเอาออกมาขายอ่ะเขาเรียกกำไร5ท่วมอ่ะพระ1,000ตอนนี้องค์ละ 30,000 40,000 อ่ะนะครับ อ่ะผมถามว่าข้อมูลจากคนใกล้ชิดหลวงพ่อกับคนขายพระอะไรเชื่อถือมากกว่ากันน่าเชื่อถือมากกว่ากันเอาอย่างนี้นะคุณแจ็คทรงยศพระที่มีคนรับจากมือหลวงพ่อเหรียญที่มีคนรับจากมือหลวงพ่อเนี่ยกับคนที่เกิดไม่ทันบอกคุณเชื่ออะไรผมถามคุณว่าเหรียญน่ะที่มีคนรับจากมือหลวงพ่อยืนยันกับไอคนที่เกิดไม่ทันบอกว่าไม่มีสร้างคุณเชื่อใครผมเป็นคนใจเป็นกลางผมไปคุยกับคนรับกับมือหลวงพ่อ มากกว่า20คนเล่าเหตุการณ์ในอดีตตอนที่หลวงพ่ออยู่ได้หมดกลับมาฟังไอ้พวกแอดมินกลุ่มที่ตั้งมาขายหลวงพ่อเนี่ยแล้วเกิดไม่ทันหลวงพ่อถามดิมันเคยเห็นหลวงพ่อไหมว่าหลวงพ่อเนี่ยสรีระท่านตอนยังมีชีวิตอยู่หน้าตาเป็นยังไงผมเลือกซื้อพระที่ผมสืบค้นแล้วก็ไม่น่าจะหนักหัวใครด้วยแต่ไอ้คนเนี่ยที่เกิดไม่ทันแล้วไปบูลลี่ว่าเหรียญหลวงพ่อเนี่ยเขาเรียกรู้ก่อนเกิดไงยังไม่ทันเกิดเลยรู้แล้วฉะนั้นผมไม่ให้ค่าไอ้พวกเด็กที่เกิดไม่ทันนะผมเลือกที่จะซื้อสิ่งที่ผมรู้สัมภาษณ์ถามจากคนที่เขารับจากมือหลวงพ่ออย่างนั้นแขวนสบายใจนะวันนี้ให้แขวนเหรียญพ่อสุดเนี่ยบอกโอเคจะเกิดสงครามจะเกิดนู่นนี่นั่นอ่ะอุกกาบาตจะชนโลกเนี่ยถ้ามีเหรียญพ่อสุดให้แขวนอ่ะผมก็ยังเลือกแขวนบล็อกไม่ขี้บุหรี่เพราะอะไรเพราะเป็นบล็อกที่รับแจกจากมือหลวงพ่อไม่ใช่บล็อกให้จองบล็อกจองอาจจะเสกครั้งเดียวแชร์ถ้าบล็อกรับกับมือหลวงพ่อนี่คืออยู่ในกุฏินะดังนั้นง่ายๆครับผมเลือกซื้อพระผมเป็นคนหาข้อมูลพระเอาว่าคุณถามอะไรผมตอบคุณได้หมดแล้วถ้าคุณจะไปเอาไอ้คนที่ยังโดนพระเก๊อยู่อะแล้วถามอะไรก็ไม่เคยตอบว่าจะเป็นพ่อตาทองคำบ้านแหลมทองคำอธิบายเหรียญอะไรไม่ได้ไม่อยากเสียเวลาเพราะมันไม่มีสาระคุณเข้าใจปะแต่ผมอยู่กับพระรอหนังสือผมออกรอทำงานประกวดผมวันที่13 14นี้ดีกว่าก็เพิ่งรู้นะว่าเซียนพระสมัยนี้เขาไม่ได้วัดกันที่ความรู้และการอธิบายเก่งไม่เก่งนี้ไม่ได้วัดกันที่ความรู้เวลาทำข้อสอบนี่คุณไม่ได้เขียนบรรยายเหรอครับว่าเวลาคุณเป็นครูเนี่ยนักเรียนไปสอบข้อสอบจะทดสอบว่าคนไหนมีความรู้ไม่มีความรู้คุณไม่ได้ให้ทำข้อสอบเขียนบรรยายเหรอครับถ้าคุณไม่ได้วัดความรู้ของคนในการให้อธิบายหน้าห้องหรือให้เขียนบรรยายข้อสอบเนี่ยคุณก็ซื้อปริญญาได้ใช่ไหม
พอซุนพอซุน
เอาเถอะ อีกหน่อยนึงเดี๋ยวคุณก็รู้ความจริงนะใช่อันไหนไม่มีประวัติการสร้างไม่แน่ใจก็อย่าไปเล่นดิคุณเห็นไหมพระบางอย่างผมมาเข้าหน้าจอผมเก็บเลยเพราะอะไรที่ผมยังไม่ชัดเจนอ่ะผมจะไม่แบ่งออกไป นี่ก็เป็นอันว่าปะ พระที่ทำพระที่ผมซื้ออ่ะพระอยู่ในหนังสือพระหลวงพ่อเก่าวัดนะแบบอย่างเงี้ยอีก5 เท่าอ่ะคุณคิดเอาว่าผมจะหมดตังค์เท่าไหร่ผมเบื่อเวลาผมเห็นไอ้พวกอะไรนะหนี้สินท่วมหัวแต่อวดรวยอ่ะเขาเรียกอะไรบางทีมันก็นะมันไม่มีใครรู้หรอกว่าตังค์ในกระเป๋าใครเยอะกว่ากันนะอย่าไปเอาวัฒนธรรมเร็วๆมาทำลายสังคมดังนั้นผมจะบอกว่าเวลาคุณถามอะไรผมอ่ะผมจะตอบไม่ได้ตอบคุณด้วยคำพูดนะผมจะหยิบพระมาให้คุณดูซึ่งวันนี้ผมก็จะหยิบเหรียญที่เขาเรียกว่าเก๊เซียนโดนเก๊เซียนเอาไปเล่นเป็นแท้ให้ดูหนึ่งเหรียญอยากดูไหมอ่ะอยากดูไปวันนี้เดี๋ยวไปดูเหรียญเหรียญนึงก่อนที่จะไปดูอันนั้นเป็นเหรียญที่ผมชอบอันนี้เหรียญพระพุทธมาคน้อยพระพุทธนาคน้อยวัดประยูรมีเงินนาปาก้าทองแดงแล้วก็อันเนี้ยคือเหรียญพระพุทธนาคน้อยเดี๋ยวผมแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเหรียญนี้ก่อนนะครับเหรียญพระพุทธนาคน้อยเป็นพระเนื้อนาคเอามาจากสุโขทัยคู่กับพระพุทธนาคใหญ่รู้ไหมว่าพุทธนาคใหญ่คือประดิษฐานอยู่ที่ไหนพระพุทธนาคใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่วัดสุทัศน์พระศรีสักยมุนีอันนั้นน่ะพระพุทธนาคใหญ่นะองค์นี้พระพุทธนาคน้อยเป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นนะของตระกูลบุญนาคอัฐิของตระกูลบุญนาคถูกเก็บไว้ที่วัดนี้ แล้ววัดเนี้ยเป็นวัดที่แปลกอย่างนึงคือเปล่ารั้วของวัดเป็นเหล็กเหมือนกับต่างเป็นศิลปะต่างชาติอ่ะคือเวลาเราไปต่างประเทศใช่ไหมรั้วก็จะเป็นเหล็กเห็นป่ะอันเนี้ยวัดเนี้ยรั้วเป็นเหล็กเขาเลยเรียกวัดรั้วเหล็กซึ่งวัดประยูรคือวัดสำคัญเป็นวัดที่ท่านดิษฐ์บุญนาคนะได้สร้างไว้นี่ตั้งแต่ในสมัยนู้นรัชกาลที่3นู่นแบงค์เอ้ยแล้วก็อัฐิหรือกระดูกของตระกูลบุญนาคอ่ะถูกเก็บไว้ที่นี่ถือว่าเป็นวัดประจำตระกูลบุญนาคพระนี้เป็นเนื้อนาคอันเนี้ยองค์เล็กเอามาประดิษฐานที่วัดประยูรนะพระพุทธนาคน้อยส่วนที่วัดสุทัศน์พระศรีสักยมุนีอันนั้นพระพุทธนาคใหญ่เวลาเรารู้เรื่องนี้เราจะมีความสุขแล้วผู้ที่สร้างเหรียญนี้คือหลวงพ่อที่อยู่ในเหรียญนี้ครับเพราะเชื้อเหรียญหายากเหรียญคงกระพันหายากอ่ะอันนี้ปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคืออะไรที่เราศรัทธาเราก็เก็บปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วก็วันนี้เลยนี่มาแล้วสมใจคนรอคอยตัดตลับทองมาให้อย่างสะใจสะใจอันนี้คือพระปิดตานะ7หลักเมืองไทยนะครับองค์นี้ก็ไปทำตลับมาครบสูตรแท้เข้าใจง่ายคือหลังต้องจานผมต้องบอกนะปิดตาเนี่ยตะกั่วพ่อแก้วอ่ะถ้าเล่นให้จบหลังต้องจานและองค์ในหนังสือที่ลงไว้ก็ต้องเป็นจานลายมือเดียวกันถ่ายรูปมาให้เป็นที่เรียบร้อยนี่แล้วลายมือเดียวกับในหนังสือตาเมืองชนน่ะถ้าจะให้จบต้องมีลายจานลายมือจานด้วยก็เหมือนปู่สุกอ่ะเล่นให้จบก็คือมีลายมือจานด้วยแต่ปัจจุบันเนี่ยปู่สุกอ่ะจานหลายลายมือแต่อย่างพ่อแก้วเนี่ยลายมือเดียวนี่หนึ่งไฮไลท์ค่ำคืนนี้วันนี้ได้ดูพระไหนมีองค์ไหนเก๊บ้างนะแล้วอีกองค์หนึ่งวันนี้สะเทือนสถานแน่ๆอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วครับนี่แล้วองค์นี้พลาสติกนี่เลี่ยมมากี่ปีแล้ววะคือถ้าเลี่ยมตั้งแต่ในอดีตอ่ะพระก็จะสวยแบบนี้สิ่งที่ผมให้ดูคืออะไรรู้ไหมไอคนที่ชอบบอกว่าผมเล่นพระสายวังสายเด็ดด้วยนั่นคือพระที่เขาเล่นกันอยู่อ่ะผมเล่นมา20กว่าปีแล้วผมก็มีเก็บแล้วมันไม่มีสวยให้ซื้อแล้วครับผมไม่ค่อยเดินสนามพระเพราะอะไรเพราะไม่มีพระเก่าพระยอดนิยมมาให้ซื้อผมก็ไปดูว่าพระอะไรที่ตกสำรวจนะหาประวัติไปดูไปเจอพระอะไรตกสำรวจหรือว่าไปนั่งอ่ะเปิดร้านให้เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรมั่งให้นะคนที่เขาทำงานแล้วมีพระอยู่เนี่ยมาพูดให้เราฟังเราก็จะเจอข้อมูลใหม่ๆว่าพระอะไรที่เฮ้ยอันนี้เป็นพระระฆังเหรออันนี้เป็นหลวงพ่อเงินบางคาเหรอเงี้ยแล้วก็มาเปิดเผยนะอีกหนึ่งเหรียญวันนี้อดใจไม่ไหวอดใจไม่ไหวพลิกมาปุ๊บ
เส้นเป็นลักษณะเป็นแท่น
เส้นรอบวงเห็นไหมตรงนี้ต้องเชิดขึ้นพลิกหลังมาเชิดขึ้นตรงๆมาโยหน้าเห็นไหมนี่ตัดโยหน้าแบบนี้มีโอกาสแท้ไป 80% เนี่ยเชิดขึ้นเนี่ยอันนี้ซื้อมาจากเซียนดังท่าพระจันทร์ที่อยู่บนห้างพันทิพย์งามวงวานไปเห็นเข้า
โห
อดใจไม่ไหว
ทำไม คนถึงกล้าซื้อแพง
ใช้แล้วได้มากกว่านั้น คือคนจากเป็นคนปั่นสามล้ออยู่ๆก็เป็นเศรษฐีเพราะอะไรแขวนพ่อแก้วอีกคนจริงเหรอไปหามาแขวนมั้งก็รวยจริงอ่ะอีกคนเนี่ยนะจากข้าราชการชั้นผู้น้อยแขวนไม่นานมีจังหวะชีวิตนะเป็นตำแหน่งใหญ่โตเขาจึงยอมจ่าย7หลักบางที8หลักเพื่อให้ได้แขวนพ่อแก้วเพราะสิ่งหนึ่งที่มั่นใจเขาบอกคนจีนเนี่ยขยันเท่ากันแต่เฮงไม่เท่ากันใครเจอจังหวะดีๆก่อนคนจีนก็เลยหาวัตถุมงคลในเมืองไทยอ่ะเพื่อไปเสริมจังหวะชีวิตเสริมความเฮงเหมือนกันพระเครื่องอ่ะแก่นแท้คือพุทธคุณแต่ถ้าเกิดคุณแขวนของเก๊ก็ไม่มีพุทธคุณของแท้มีตังอยากจะได้แต่ไม่มีไงคนที่เขามีก็ไม่ขายให้ไงสุดท้ายก็จึงเกิดการสั่งเซียนพระนำไปหานะพอไปถามเขานี่เฮีย500,000เขาก็ไม่ขายหันให้เขาไป600,000นี่600,000ก็ไม่ขายเฮียอ่ะปีหน้าวนมาอีกยังอยู่ไหมยังอยู่เอาไปล้านหนึ่งล้านหนึ่งเขาก็ไม่ขายเฮีย อันนี้คือของแท้ไม่มีอะไรที่ให้ต้องสงสัยครับแท้เนี่ยต้องเก่าก่อนพอเก่าแล้วเนี่ยเก่าตามธรรมชาติเนี่ยของเก๊ทำไม่ได้หรอกครับนี่พอเก่าแล้วนะก็ไปดูว่ามีจานไหมติดตามพ่อแก้วเขาหลังถ้าเล่นให้จบก็คือหลังจานก็เหมือนกับซื้อตะกรุดอ่ะให้จบก็คือลายมือปู่ยิ้มนะลายมือปู่ใจนะ นะนี่ของแท้หลังก็จะมีจานเห็นไหมถ้าแบบมีจานก็จะทรงคุณค่าหน่อยเห็นไหมเนื้อตะกั่วเหมือนกันไหมเหมือนถ้าจะเล่นให้จบชัดเจนก็เล่นที่มีรอยจานอ่ะโอเค
พระยิ่งแพงยิ่งดูง่ายจริงไหมอาจารย์พี่ทรงยศ
ใช่เพ ราะว่าพระแพงส่วนมากเป็นพระเก่าครับอ่ะองค์นี้เก็บหนังสือป่ะครีมมะแกะจากตลับผมเชื่อทุกคนอยากดูไอโอเตรียมครีมให้ทันเหตุการณ์ผมถามว่าปัจจุบันก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะเหมือนตั๋วเครื่องบินใบสุดท้ายอ่ะปีหน้าจะเท่าไหร่5 ปีข้างหน้า10 ปีข้างหน้าเราต้องบอกว่าองค์เนี้ยสวยมากนี่สวยมากโอ้นี่ พระยิ่งแพงอ่ะยิ่งดูง่ายเพราะส่วนมากเป็นพระเก่าก็ถามว่าทำไมผมถึงตัดตลับอ่ะคือชีวิตหนึ่งอ่ะจะได้มีโอกาสแขวนปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวัน แล้วก็ก่อนจะจากกันไปคืนนี้นะครับบิ่นบนนิดนึงไม่ได้บิ่นแบบถึงข้างหลังนะโอ้ไม่ได้บิ่นด้วยเขาเรียกว่านะกดไม่สนิทไม่ได้เจอเนื้อแบบนี้นานแล้วครับ ไม่ได้เจอเนื้อแบบนี้นานแล้วนะไม่ได้เจอเนื้อแบบนี้นานแล้วตรงนี้ตอนแรกคิดว่าหักนะไม่ได้หักครับไม่ได้หักไม่ได้หักโอ้บอกไม่ได้เจอเนื้อแบบนี้ดูง่ายนะชื่นชอบไลฟ์วันนี้กด999ไว้ให้กันวันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่านสวัสดีครับ